สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า เพชรซื้อข้าวปุ้นมาจากตลาด มากินข้าวปุ้นนำเพชร กินขนมเส้นนำกันจ้าเดี๋ยว กินขนมเส้นแล้วก็จัง ว่ากันกองทัพต้องเดินด้วยท้องกินหลายๆเลย <laughs> เฮ็ดแพ็คของให้ตาหน่อยไปส่งมาตะแล้ว เจ้าของก็ กิน น้ำยาล้าวๆบ้านเฮาแม่พี่น้อง มีฮอดลูกโดด เพชรคึดอยากเพชรคึดอยากขนมเส้น คึดอยากคึดอยากพี่น้องเจ้าเป็นยังไง ผัก เพิ่นเฮ็ดชุดเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไปแม่จ้ะ มีบักแตงมี ผักอีตู มีข้าวคั่วงอกถั่วงอก คั่วงอก กะหล่ำ มันก็เฮ็ดเป็นชุดไปมาจ้ามากินนำกันขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ช้อนเพื่อคือสิบ่ เดี๋ยวสิซิมน้ำมันก่อน ไปเบิ่งเจ้าที่เพชรเคยกินเพิ่นบ่มา เฮ็ดข้าวปุ้นขายนำตลาดนัดบ่ ซิมเบิ่งน้ำก่อน โอเคอยู่มาจ้าพี่น้องจ๋าเห็นบ่เนาะเห็นข้าวปุ้นเพชรบ่ ข้าวปุ้นอีหยังคือใส่จะละงอง พี่น้อง มากินนำกันจ้ะ ขอนั่งขัดสมาธิดีๆนะเถอะ ปวดขา มา น้ำยาเพิ่นไข่แน่อยู่ ผักหอม น้ำยาเพิ่นเฮ็ดบ่เผ็ด บ่เผ็ดหลาย เผ็ดอยู่แหงผู้ใดบ่กินเผ็ดก็ถือว่าพอดีล่ะ มา กินนำกัน กินแล้วก็จั่งเฮ็ดเวียก บางหนึ่งเฮ็ดแล้ว อันนี้พักยก เฮ็ดงานก็ต้องมีพักยกแหล้วเนาะพี่น้อง อันเนี้ยแผลมันค้าง เจ็บ เป็นโดนแล้วเด้เป็นหลายเดือนแล้ว จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซา เป็นเทื่อแรก อ้าปากก็บ่ได้ แซ่บ คนอื่นเขาไปตลาดเขาได้ เสื้อผงเสื้อผ้า เจ้าของได้แต่ของกิน เพิ่นเป็นคนบ่ค่อยเอ้ค่อยแต่ง แต่ยามมักสวยมักงามก็แต่งคือกันล่ะ แต่งหน้าแต่งตา แต่ถ้าอยู่บ้านซื่อๆมันก็บ่แต่ง ก็บ่แต่งแล้วเนาะพี่น้องก็ทาแป้งธรรมดา แต่ว่าส่วนมากแป้งก็บ่ค่อยทา แต่งอยู่บ้านเขาย่างเข้าไปในบ้านเขาก็สิว่าหั้นแหล้ว เราไปอยู่หม้องใดเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ แต่กี้เพชรเป็นคนทาลิปทาหยังอยู่เดะ เดี๋ยวนี้เพชรขี้คร้าน แต่งขึ้นมันก็งามอยู่ดอกหวา เจ้าของแฮ่งขี้คร้าน แซ่บ เห็นคนอื่นเขาแต่ง สะออนสะออนเด้พี่น้อง เพชรมักเบิ่งคนแต่งหน้า มักเบิ่งคนแต่งหน้าคน ที่คลิปแต่งหน้าแข่งหยังแต่งหยังนี่แหมพี่น้อง คลิปที่เขา ลงแต่งหน้าแต่ง เพชรมักเบิ่ง คือแซ่บแท้เนาะ เนเน่ไปโรงเรียนก็เงียบก็เหงาคิดฮอดลูก ครูส่งรูปมาให้เบิ่ง ไปเบิ่งเด้อเพชรสิลงให้เบิ่งในเฟซ ว่าลูกหลานหมู่เจ้า ท่านั่งพิสดารส่ำใด ท่านั่งเรียนหนังสือนั่นแหม ครูส่งรูปมาให้เบิ่ง หมู่เขาก็นั่งดีๆเดะมีเนเน่ผู้เดียว เบิ่งเพชรสิไปลงในเฟซให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งเด้อจ้ะ <coughs> พี่น้องวะ ชื่อเฟซแพทชื่อเฟซหยัง เฟซแพทความดีที่มองไม่เห็น มีรูปแพทกับรูปเนเน่ ความดีแล้วก็เว้นวรรคที่มองไม่เห็น แม่เคยเอาเฟซเพจนี่ละไปคอมเมนต์ เฟซที่เขาดังๆนะเขากำลังไลฟ์สดอยู่ เฮ็ดหมอลงหมอลำอีหยังสินะ เขากำลังไลฟ์สดอยู่เขาอ่านชื่อเฟซเขาว่าโอ้ยเฟซเจ้ามันเป็นตาเล็โตน เฟซเจ้ามาซื้อเป็นตาเล็โตนเนี่ยซั่น โอ้ข่อยแซ่บ ไปก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเตรียมของ สักหน่อยเอา นี่บักลำไยบ้านเขา หวาน ลำไยบ้านๆไหมพี่น้อง มันบ่หน่วยใหญ่เด้มันหน่วยน้อยๆแต่บ้านแห่งแซ่บ โอ้ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ